สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับการเข้าไปปราบบอสนะ รอบที่สอง ผมก็ไปฟาร์มมาจนเสร็จแล้วล่ะครับ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวนี้ผมว่าเกมง่ายแบบง่ายมากๆอะ สำหรับคนที่ต้องการหาไอ้อะไรนะ กระเป๋าดำใช่ไหม คุณคิดอย่างนี้แล้วกันอ่ะ สำหรับคนต้องการกระเป๋าดำอะที่ผมแนะนำเสมอว่าให้ทำเสบียงเนี่ย มาอีกแล้วใบหนึ่ง หรือมือใหม่เลยจริงๆอ่ะคุณเห็นป่าโอ๊กไหม แต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยผมยังไปไม่ได้เออใช่ถูกต้องครับคุณต้องคราฟไงเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วคุณต้องมีมอเตอร์ไซค์ก่อน เนี่ยพูดถึงมันมันติดขัดกันตรงนี้นิดเดียวจริงๆ ถ้าสำหรับแบบมือใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลยนะแบบเพิ่งโหลดมาเล่นน่ะ แต่ถ้าคนที่พอเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วจนมีมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วก็ไปเปิดเสาทางเหนือแล้วอะ คุณไปที่ป่าโอ๊กอะ มันเทียบเท่ากับป่าสนแดงในอดีตเลย ก็คือสามร้อยแต้มขึ้นไปต่อหนึ่งรอบอะ แล้วก็ น่าจะเป็น พอช่วงนี้เขาเอาป่าป่าสนแดงออกก็จะเป็นนี่แหละป่าโอ๊กแดงนี่แหละสามร้อยกว่า จนหดลงมาเหลือสองร้อยกว่าแล้วก็สองร้อยต้นๆ ปัจจุบันนี้เท่าที่ผมมองคร่าวๆนะ สามร้อยสิบเอ็ดขึ้นไป เออไอ้พุ่มต้นสนมันอะ คุณย่อไปนั่งตีนั่นอย่างเดียวเลยไอ้อะไรนะหมาป่าไดรวูฟอะตัวละยี่สิบห้าสำหรับแต้มเสบียง แล้วก็รู้สึกเออหมาจิ้งจอกน่าจะยี่สิบมั้งตัวหนึ่ง และที่ผมบอกว่ามันง่ายสำหรับมือใหม่เพราะอะไรอะ ป้ายจราจรก็ได้ที่ผมบอกว่าช้า เอ่ออะไรนะ ชะแลงเออไม้เบสบอลอะไรก็ได้หรือ คุณเอาแค่หอกไม้อะที่ใช้ไม้แค่สามท่อนอะย่อตัวไปฟาดก็ได้ มันไม่ได้ยากเลย แล้วก็มัน เขาเรียกว่าอะไรนะแบ่งแยกชัดเจนแล้วอะมันไม่เหมือนสมัยก่อนอะที่คุณแบบว่าเข้าไปคุณก็หนาวอะ เออปัจจุบันนี้คือคุณใส่ให้ครบสี่ชิ้นค่าความหนาวแค่หนึ่งเองต่อให้คุณใส่รองเท้าแล้วก็กางเกงอย่างเงี้ย เป็นสองต่อหนึ่งอย่างเงี้ยคุณก็ไม่หนาว ผมว่าง่ายมากๆเลยนะง่ายมากๆเลย และที่ผมบอกว่าฟาร์มสามชิวสองใช่ไหม ปัจจุบันนี้มีโอกาสสูงนะที่อาจจะเป็นฟาร์มสาม อาจจะชิวสามถึงสี่เลยก็ได้เนี่ยอ่ะ คุณดูวันนี้อ่ะ นี่ที่ผมเอาไปใช้แล้วยังเหลือนะอีกชุด ส่วนพวกนี้ผมว่าโอเคแล้วล่ะมันมันมีในระดับที่ผมยอมรับมันได้แล้วอะเนี่ย ร้อยกว่าอันนี้ก็ตีว่าประมาณนี้อ่ะ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็มีประมาณนี้ ผมว่าโอเคตัวนี้ไม่ไม่ค่อยมีผลครับอย่าอย่าใช้เลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่สำหรับเอ่อล่อตาล่อใจเนอะ สำหรับผู้รอดชีวิตเลยก็คือเกี่ยวกับน้องหมาเซนต์เบอร์นาร์ด แต่ก่อนที่จะถึงอันนั้นมันมีอันนี้ก่อน ขอแค่คุณมีสุนัขเพื่อนแท้เท่านั้นนะครับ ต่อให้คุณไม่ได้ให้อาหาร ขอแค่คุณมีสุนัขเพื่อนแท้และใส่ลงมาในช่องที่พาไปไหนด้วยก็ได้อะ น้องหมากัดให้คุณนะครับ เกมเขาแก้เพื่อช่วยแล้วนะคุณรู้บ้างไหม เออคุณไม่ต้องให้เนื้อแม้แต่ชิ้นเดียวเขาก็กัดให้คุณแต่มันจะไม่มีตัวนี้ ทักษะชั่วคราวที่ติดตัวน้องหมานั่นเอง มันจะไม่มีอันนี้แค่นั้นเอง ก็คืออย่างเงี้ยพวกคู่หู hunter หมาล่าเนื้อก็คือหาหา item หายากให้ผมอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ขึ้นของพวกนี้แค่นั้นเอง ง่ายเนาะ ผมว่าสะดวกสบายมากๆเลยอ่ะเกมในยุคปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยวล้างมอเตอร์ไซค์นิดนึงสกปรกแล้ว แล้วก็เนี่ยของ เต็มเลยอ่ะ ไม่มากไม่น้อยเนาะ ในระหว่างห้าวันแรกอะผมว่าน่าจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่อะ แต่ถ้าเป็น เหมือนที่ผมพูดเสมอถ้าผ่านไปสักหนึ่งฤดูกาลแล้วอะคุณน่าจะตั้งตัวได้แล้ว คือปรับตัวเพื่อให้เข้ากับกิจกรรมนี้นะส่วนไม้อะ ผมคราฟเป็นขวานไปนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เป็นขวานประมาณน่าจะสิบสิบด้ามอะสิบหรือสิบสิบบวกนี่แหละ เพื่อที่จะฟาร์มเอ่อแต้มเสบียงพอดีแล้วก็ผมก็ได้สกามากระบอกหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็นี่เวลาคุณทำกิจกรรมอ่ะบางครั้งมันจะมีอันที่อะไรนะชาวนาให้คุณจุดไฟอ่ะเออจุดไฟเผาวัชพืชอ่ะคุณก็เก็บมาเลยแล้วก็ใช้อันนี้แหละในการเอ่อไปฟาร์ม ตามอะไรนะป่าเชิงเขาเอออันนั้นแหละ อันนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ยุ่งยากเนอะ <laughs> ยุ่งยากเนอะของเดี๋ยวนี้เยอะจังเนี่ยผมก็เก็บเอาไว้อยู่อย่างนี้แหละ คือคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วอะอ่ะมาอันนี้อีกอันนึง ที่เป็นสาระให้พวกคุณเนาะ ที่เกมเอ่อผมบอกตรงเลยว่าค่อนข้าง เป็นไปในลักษณะของการล่อซื้อ นี่ตัวนี้ ไม่รู้พวกคุณรู้กันแล้วหรือยังนะ เอ่อตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม หายากต้านทานการเยือกแข็งเพิ่มระยะเวลาของสารกระตุ้นความต้านทานการเยือกแข็งและทิงเจอลูกเบอร์รี่ อาจจะจากหนึ่งนาทีเพิ่มเป็นหนึ่งนาทีครึ่งหรือเพิ่มเป็นสองนาทีอะไรประมาณนี้ แล้วก็หายากสายสัมพันธ์อบอุ่นเพื่อนแท้เพิ่มความต้านทานความหนาวของคุณ ตัวนี้ผมเดาว่าอาจจะเหมือนสภาวะผู้นำอ่ะก็คือสูงสุดคือห้าประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าคุณได้สายสัมพันธ์อบอุ่นจากเซนต์เบอร์นาร์ดนะ เป็นสายสัมพันธ์ห้าอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าคุณใส่แค่ชุดกันหนาวระดับหนึ่งอ่ะ คุณก็จะได้เป็นยี่สิบทันที ทีนี้คุณก็เข้าไอ้ป่าดำหมอกหนาได้เลยโดยไม่ต้องใช้ชุดเอ่อระดับสองอ่ะชุดเสริมกำลังอ่ะ เนี่ยเข้ามาดูกันหรือยังแต่เหมือนเดิม เน้นเอาโต๊ะซ่อมแซมก่อนนะอย่าไปหลงตามเกม แล้วก็ตัวนี้เอานี่ อุ้งทรงพลังเพื่อนแท้กัดทะลุเกราะเยือกแข็งของศัตรู ก็คือธรรมดาน้องหมาเอ่อกัดซอมบี้เยือกแข็งเนี่ย ถ้าผมดูไม่ผิดของผมเข้าครั้งละสองกับสามมั้ง บางตัวน่าจะเข้าหนึ่งเลยมั้งแต่ถ้าเรามีตัวนี้ อุ้งทรงพลังเนี่ย เขาอาจจะกัดเท่ากับเอ่อตามธรรมดาเลยก็ได้ จริงไหมก็คืออาจจะเข้าสิบเข้าสิบห้าเลยก็ได้ มันก็ช่วยคุณได้เยอะไง เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้แหละ สาม skill ที่มาพร้อมกับเซนต์เบอร์นาร์ดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องหมาจะมีพลังงานอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนั่นก็คือการกัด เจ็ดสิบครั้งเขาจะกัดได้ประมาณนั้นแหละ ส่วนไอ้ทิงเจอลูกเบอร์รี่ผมไม่แน่ใจว่ามันประมาณเท่าไหร่แต่ผมเดาไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันเนาะ อ่า ส่วนวันนี้อ่ะ รู้สึกว่าคุณน้องบาสเขาขอมา ผมก็มีของพอดีแหละ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองก็คือ เอาเป็นคริสติน่าไปเนาะคริสติน่าไป ลองเพื่อใช้เอ่อทดแทนพวกไอ้ปืนที่ยิงไกลอ่ะพวกอัลติเมนตัมพวก วี เอส เอส พวกเอ่อ เอ็ม สิบหก อาก้าอะไรพวกนี้ที่ยิงระยะไกล แล้วก็เป็น ตัวนี้ด้วยอ่ะผมเอาตัวนี้ไปด้วย นี่ Molotov Molotov cocktail เนอะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันขว้างได้ไกลแค่ไหน ถ้าหากว่าเรายืนหลังถังแบบคราวก่อนที่ผมทำให้ดูแล้วขว้างได้แล้ว damage เข้าเยอะ การ craft ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ เนี่ย ใช้ประมาณนี้เอง ซึ่งเออเราอยู่ฝั่งโซนร้อนแล้วกันนะโซนใต้โซนร้อนเนี่ยคุณก็หาของพวกนี้หรือบางครั้งคุณไปฟาร์มที่แถวแถวป่าโอ๊กเนี่ยทำกิจกรรมแต้มเสบียงเนี่ย คุณก็อาจจะเจอมัน drop อยู่ก็ได้ อันนี้แน่นอนครับต้องไปขุด แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะไปลองกันนะเนี่ยลองประมาณนี้เลยแล้วก็ เขาบอกว่าน่าจะให้ผมเอาลูกซองยิงด้วยมั้ง ไป เดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนปราบบอสครับ โอเคนะครับ สำหรับเอ่อหลังจากเราทำภารกิจครบสิบห้าดาวแล้วเนาะ มันจะมีการอัปเดตภายในสามวันนะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณเก็บดาวครบสิบห้าดวงแล้ว แต่คุณไม่เข้าไปปราบใช่ไหม มันก็จะมีเวลา reset สามวันน่ะ ผมว่าเทียบเท่ากันเลยกับเอ่อสนแบล็กพอร์ตอืมแต่แน่นอนครับ เมื่อปราบได้แล้วเราก็ต้องเข้าไปครับ อย่าเสียเวลาเนาะ อ๋อ รอบนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยเนาะ เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยซากเครื่องบินเหมือนเดิม โอเค เขาน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ บอส อ่า โดดลงมาแล้ว เฮ้ย อื้อหือ รอบนี้ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้ไม่ใช่ครับ อ๋อ ลูกซองเข้าแปดสิบครับ โอ้ย โดน จุกได้นะ อ๋อ โดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกัน เดี๋ยวขอหาจังหวะก่อน เรียบร้อยนะครับ จบเนาะ จบเนาะ ก็ผมเดาอย่างนี้นะ ว่าโมโลตอฟใช้ไม่ได้แน่นอน ทีนี้เรียบร้อยเลย คุณวิลีจะงอนผมไหมเนี่ย ที่ผมบอกว่าจะลองเอาโดรนมานะ อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่รู้ว่าดูกันทันไหม ผมเองก็ดูไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ว่า damage เข้าเท่าไหร่ ผมเห็นแค่แวบๆว่านัดละแปดสิบ ส่วนไอ้ ไอ้นี่อะไรอะ อ๋อ โอเค เอาเขา เขารับมาแล้วเนาะ อีกสามร้อยแต้ม ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ไอ้นี่นี่ตัวนี้ เปลืองครับ เปลือง แต่ยิงเร็วแน่นอน อันนี้สารภาพนะ เพราะว่ามันไม่มีเนื้อเรื่องแล้วไง ผมเลยหาข้อมูลมาให้ เพราะคิดว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ทำคลิปอะไรอีกไง ก็ไปดูมาจากช่องฝรั่งนี่แหละ ผมเห็นแล้ว damage เข้าอยู่ประมาณสามสิบกว่าๆ เออ แต่ยิงเร็ว ถ้าถามว่าเหมาะไหม ผมว่าจุกรอบตัวบอสเลย จุกรอบตัวบอสแล้วใช้ตัวนี้ แต่ แต่นะครับ ผมถามคุณอย่างนี้นะ คุณคิดว่าคุณสามารถ craft มันได้ไหมล่ะ เนี่ย ผมถามตัวคุณนะ คุณน่ะ คิดว่าตัวคุณน่ะ craft ได้ไหม ไอ้ผมอ่ะ เนี่ย ไทเทเนียมแท่งอย่างเงี้ย ผมได้รายวันน่าจะวันละหนึ่งแท่ง เดี๋ยวผมให้ดูอยู่ตรงไหนแล้ววะ เนี่ยไทเทเนียมแท่ง ร้อยหกสิบเอ็ดแท่งก็คือร้อยหกสิบเอ็ดวันน่ะคุณคิดดูแล้ว <laughs> กี่เดือนนะใช่ไหม ห้าห้าเดือนเกือบหกเดือนมั้งที่ผมไม่หยิบออกมา นอกจากนั้นผมเอาไปทำบ้านหมดแล้วไง ถ้าถ่ายเพื่อเป็นคอนเทนต์ให้ดูอ่ะได้ แต่ตามนิสัยผมผมบอกนะ ผมจะไม่เล่นให้ดู ถ้าอันไหนที่ผมเล่นแล้ว ผมเล่นได้ แต่พวกคุณเล่นไม่ได้ ผมจะไม่ทำไง ก็ขอไม่ไม่ปราบนะด้วยอันนั้น อืม ของก็ให้เหมือนเดิม ง่ายเนาะ อืม ง่ายครับ ง่ายมากๆเลย ส่วนอันนี้เคยเห็นครับ เคยเห็นตามช่องในไทยเหมือนกัน อือหือ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ แต่ช้าครับปืนนี้ เนี่ยเห็นไหมสบายแล้ว ก็คือไม่ไม่ต้องคราฟอะสามารถใช้งานในการฟาร์มแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยเห็นไหม คุณเอาไป craft ตัวนี้เลยมีดฟันนะครับ ที่เป็นมีดไฟนั่นเอง นี่ตัวนี้ เก็บเอาไว้อะพูดง่ายๆ แล้วก็ ลงบังเกอร์อัลฟาแจกเยอะ ส่วน มือกลางๆแล้วกันเนาะมือกลางๆตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนหรือหนึ่งปีอย่างเงี้ย ที่ติดตามผมมา แล้วก็ไปศูนย์ขนส่งได้แล้วอะ ผมว่ายังไงคุณก็ได้ คุณก็ได้ครับ เพราะว่าศูนย์ขนส่งทองแดงเยอะมากๆ นั่นแหละครับ ค่อยๆเก็บเรื่อยๆเนาะ ง่ายอ่ะ อันนี้เอา เนี่ยมีแค่นี้ที่ผมเอา แล้วก็มันช่วยด้วยนะครับ ช่วยด้วยสำหรับเอ่อคนที่จะสร้างเรือเพื่อที่จะไปซ่อมเสาสัญญาณเนาะที่เกาะ แล้วก็ ไฟเบอร์กลาสก็ช่วยอ่าตัวนี้ด้วยเห็นไหม กรองอากาศพวกนี้ แต่ยังไม่รู้นะครับว่ามีไหมไอ้พวก carbon composite อะไรพวกนี้ ผมว่านี่แหละ ง่ายมากๆเลย กิจกรรมณปัจจุบันนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป ทำกิจกรรมเสบียงก่อนเนาะ กระเป๋าดำเอาดีไหม หรือว่าจะหยุดแค่นี้เพื่อเอาลูกซอง คุณตัดสินใจได้เลยอ่ะ พูดง่ายๆนะ แต่เผื่อบางทีถ้าไม่ใช่กระเป๋าดำอาจจะเป็นอาก้า เป็นสกา เป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ง่ายครับ โอเค ผมปราบให้ดูแล้วนะสำหรับคุณน้องบาส โมโลตอฟไม่ได้นะครับ นี่นี่ตัวนี้ โมโลตอฟไม่ได้ ตัวนี้ของคุณวีลี <laughs> ขอ ขอไปนะครับ ผมไม่ทันใช้ไงกะว่าลองลองด้วยโมโลตอฟก่อน ก็อดนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งอาจจะบอสอะ บอสเขาคงในนั้นแล้วแหละ แก้มาแล้ว ประมาณว่าครั้งแรกเท่านั้นที่ให้ยืน หรือว่าอาจจะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือวิ่งมาทางซ้ายก่อน ให้บอสมันกระโดดลงมา แล้วก็ออก skill ก่อนหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าที่มันเป็น bug อะ เป็น bug แบบที่ผมเจอในครั้งแรกอะ เดี๋ยวรอบหน้านะ รอบหน้านะคุณวีลี เดี๋ยวผมจะลองเอาคริสติน่ามา แล้วก็เดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนจากแบตเตอรี่ใหญ่เป็น แผงพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่ามันจะบินได้นานกว่า อ่ะโอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นคลิปง่ายๆอย่างนี้ บอกเล่าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ